ศัพท์สอบ Toefl abaft abaft ไปทางท้ายเรือ Abalone หอยเป๋าฮื้อ abalone bash abash ลดลง ลดเกียรติลง เป็น verb abash bash ทำให้ไม่สบายใจ ทำให้ลำบากใจ abate ลดลง สงบลง ใช้กับพายุ น้ำท่วม คือ abate ก็คือคล้ายๆกับ decrease deduct degrade diminish discount lessen reduce แต่ abate ก็คือลดลงใช้กับราคาซื้อขายภาษี ความเดือดร้อน เช่น people want to abate the price of pork คือให้ราคาเนื้อหมูลงมาบ้างเถอะ We must abate the noise in our city ให้เสียงดังลงมาดังน้อยๆหน่อย Abatement ก็เป็นคำนามคือการลดลง Abattoir โรงฆ่าสัตว์ abattoir Abbey วัดที่มีกุฏิง่ายๆ คล้ายๆ Temple Church Chapel Convent Monastery Mosque แต่ Abbey ก็คือต้องมีที่พักของนักบวชด้วย วัดร้างหรือโบสถ์จะเรียกว่า Abbey ไม่ได้ Abbot ก็คือเจ้าอาวาส Abbot คือเจ้าอาวาส